สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ฝนกระตกพี่น้องเอ๋ย พาเพื่อนๆมาชมสวน ทุ่งทานตะวันหน้าบ้านเนาะค่ะ เพื่อนบ้านปลูกประมาณ10ไร่พี่น้อง หน้าบ้านนั่นพักซัมเมอร์นี่ฝนตกพี่น้อง 18 องศาค่ะ 18 องศา ฝนตกทั้งวันเลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดู เพิ่นปลูกเอาเมล็ดพันธุ์เวลามันแก่เพิ่นกะ เก็บเอาไปขายนะคะ ในห้างมีให้นกพี่น้อง มีให้นก แต่ว่าก็บ่รู้เพิ่นทำอย่างอื่นอยู่บ่ ส่วนมากก็เห็นคนซื้อไปให้นกค่ะ แม่สมก็เคยซื้อมา เอาเพาะนะคะเนาะ เพาะยอดทานตะวัน นี่ค่ะ กิโลหนึ่งก็เท่าไหร่ล่ะ ถุงหนึ่งบ่เกิน20 บ่เกิน20กิโลค่ะ แม่สมเคยซื้อตอนนั้นมีโปรโมชั่น10กว่ายูโร ตอนนี้เห็นเพิ่นขายประมาณ ถุงหนึ่งบ่เกิน20กิโลเนี่ย น่าจะ20กว่ายูโรนะคะ ยูโรหนึ่งก็เท่าไหร่ตอนนี้ 38 39บ่เกินพันค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะฝนตกพี่น้อง โทรศัพท์เปียก <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ